หลังเกมทีมชาติไทยทีมชาติลาวนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวดูกันทุกพื้นที่เลยพ่อครับ
ครับกลับไปต้องไปแก้ไขมากขึ้นทีนี้ข้อผิดพลาดเราต่างเนี้ยพอผิดพลาดบ่อยๆนะฮะมันก็เลยทำให้คนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเล่นอะไรเล่นสเปซสปะซ้อมกันมาหรือเปล่านี่ใช่ไหมฮะมันก็สามารถที่จะพูดได้นะครับฟุตบอลแบบนี้เนี่ยเป็นฟุตบอลลับลึกความสามารถเฉพาะตัวสำคัญมาก
ครับ
แล้วก็การแทงบอลยัดไม่มีเลยเพราะว่าอันดับของเราเนี่ย96เจอกับ180กว่าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันห่างเกินเกือบ100ฉะนั้นในการคาดหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยที่จะมีต่อผลการแข่งขันที่คิดว่าทีมน่าจะดีกว่านี้คือการชนะหรือเปล่าเนี่ยในใจผมว่ามันคนละประเด็นแต่รูปทรงการเล่นมันต้องมี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันหลังเกมฟีฟ่าเดย์นะครับทีมชาติไทยครับลงสนามตอนนี้ครบแล้วทั้ง2นัดนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยลงสนามกับทีมชาติลาวในอันดับ187นะครับส่วนไทยในอันดับ96ก็ผลออกมาครับพ่อฮะก็ช็อกเหมือนกันครับเพราะว่ามันได้ประมาณว่าเสมอครับ
ครับ ครับก็ในช่วงของฟีฟ่าเดย์นี่
ครับ
ของทีมชาติไทยคงหมดการทดลองแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าเป็นการทดลองมาอย่างต่อเนื่องครั้งที่1 ครั้งที่2ครั้งที่3ก็มาเปลี่ยนแปลงทุกคนก็เห็นอยู่แล้วแฟนฟุตบอลก็เห็นอยู่แล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด
อืม อืม ครับ
แต่คราวนี้เปลี่ยนแปลงมากหน่อย
อืม
แทบจะยกกระบี่เลยก็ว่าได้นะครับก่อนที่จะเข้า
ครับ
AFF Mitsu นี่ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆนะเพราะว่าจะเริ่มเดือนธันวาก็หมดวันที่5มกราคม
ครับ ครับ
นะฮะทางโค้ชอิชิอิเนี่ยคงเห็นอะไรได้มากมาย
อืม
นะครับก็ในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ในความรู้สึกผมนะฮะในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้อาจจะไม่ได้ดังใจ
อืม
นะฮะที่ตัวเองคิดไว้อาจจะคิดว่าในรูปแบบแผนที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ยมันสามารถที่จะให้นักฟุตบอลคนไหนเข้ามาอยู่ในระบบก็ได้
อืม อืม
แต่พอทำไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถตอบสนองได้
อืม
ก็ต้องเป็นโจทย์ที่อิชิอินี่จะต้องกลับมาคิด
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่โค้ชอิชิอิคุมทีมชาติมาเนี่ยครั้งนี้ก็ถือว่าในฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ถือว่าเป็นฟีฟ่าเดย์ที่แย่ที่สุด
อืม
นะฮะโดย เฉพาะนัดที่คนคาดหวังกันเยอะ
อืม
นะฮะแต่คนคาดหวังเยอะนั้นต้องชมคู่ต่อสู้ด้วย
อืม
เพราะว่าทีมสปป.ลาวนั้น เตรียมแผนงานมาดีเตรียมวิธีการเล่นมาดีเดี๋ยวคงจะมาไล่เรียงว่าเขาเตรียมกันแบบไหนอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่คนคาดหวังไว้นะฮะทำไมมันเกิดแรงกระเพื่อมมากมายก็สามารถที่จะมาพูดคุยได้เพราะว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นของคนทุกคน
อืม ครับ
เวลาเล่นแล้วมันสร้างความแบบเขาเรียกว่าอึดอัดใจสร้างความไม่ประทับใจก็สามารถวิเคราะห์วิจารณ์เพื่อติติงได้
อืม
นะครับเรียกว่าติเพื่อก่อ
ครับ
ไม่ใช่ด่าเพื่อทำลาย
ครับ
มันแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ
ครับคือเอาจริงๆนะพ่อถ้าไล่เรียงกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ถ่ายทอดสดแล้ว
ครับ
นะครับก็แต่งดูอยู่ทางทีวีนะฮะก็โอ้โหผู้บรรยายก็บอกเหมือนกันว่าโอ้โหแบบนี้นะผลออกมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรไปในเชิงที่บวกนะฮะมันก็จะต้องมาตำหนิติติงกันเพื่อให้มันพัฒนา
คือการพูดในเชิงที่บวกเนี่ยมันก็สามารถพูดในมุมได้
ครับ
นะฮะแต่การที่จะพูดในเชิงอีกเชิงหนึ่งก็คือเชิงการคาดหวังเพราะว่าอันดับของเราเนี่ย96 เจอกับ180 กว่าเนี่ยก็ต้องยอมรับมันห่างเกินเกือบ100 ฉะนั้นในการคาดหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยที่จะมีต่อผลการแข่งขันที่คิดว่าทีมน่าจะดีกว่านี้คือการชนะหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
ในใจผมว่ามันคนละประเด็นแต่รูปทรงการเล่นมันต้องมีไม่ว่าจะเรียกทีมไหนมาก็ตามเนี่ยรูปแบบการเล่นวิธีการเล่นนะฮะทรงเขาเรียกว่าทรงฟุตบอลน่ะที่แฟนฟุตบอลไทยอยากเห็นเนี่ยมันต้องมีทีนี้เนี่ยมันไม่เห็นตามที่ตัวเองคิดไว้ตัวเองคาดไว้
อืม อืม อืม
ว่าน่าจะมีทรงแบบนี้น่าจะเล่นแบบนี้คือ คิดไว้ในจินตนาการของคนหลายๆคนเพราะว่าต้องยอมรับว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยก็ดูฟุตบอลไทยมาเยอะ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะฟุตบอลต่างประเทศก็ดูมามากมาย
ครับ
ก็อาจจะมีการเปรียบเทียบในความคิดอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับพอเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำดังตั้งใจไว้ดังใจที่แฟนฟุตบอลชาวไทยหวังไว้เนี่ย
อืม อืม
มันก็เกิดลักษณะของการติติงขึ้นมามันก็ถือว่าโอเคเขาเรียกว่ารักมากนะฮะบางทีพอทำไม่ได้ก็มีความรู้สึกว่ารักมากก็แบบมีความรู้สึกอยากจะติติงมาก
อืม อืม ครับ
อยากจะพูดนู่นนี่คุณเคยรักใครมากไหม
ครับ
แต่พอรักมากรู้สึกพอไม่ได้ดังใจแล้วเลยมีการพูดตอบสนองในเชิงที่ประชดประชันทั้งที่หัวใจก็ยังรักอยู่นั่นแหละ
ครับ อืม ครับนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับนะพ่อฮะว่าในการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้เนี่ยเอาตรงๆแฟนบอลทำใจมาส่วนหนึ่งแล้ว
นะครับ คือทำใจส่วนหนึ่งก็คือมีเห็นการเปลี่ยนแปลง
เขาก็ยอมรับได้นะ
ใช่เพียงแต่ว่าการทำใจแบบนี้มันทำใจไม่ได้เยอะด้วยเหตุผลว่ารูปทรงบอลมันไม่มี
อืม
ตั้งแต่เริ่มเล่นเลบานอนเนี่ยพอก้อมแก้มไปได้อะ
อ่า
แต่พอมาเจอสปป.ลาวเราต้องชมสปป.ลาวในการวาง position วางวิธีการเล่นก่อน
อืม
ในระบบ 5-4-1 แล้วก็ใช้ลักษณะของเขาเรียกว่าหน้าไล่กลางบีบหลังตัด
อืม
คือหน้าไล่เนี่ยไล่คือแค่ไล่ในลักษณะของ พื้นที่ของตัวเอง
ครับ
ในแดน2แล้วก็กลางบีบกลางจะบีบเร็วมากบีบขึ้นนะครับวิ่งวิ่งบีบวิ่งบีบวิ่งบีบทำลายจังหวะนะหลังตัดก็คือจังหวะที่บีบแล้วนะ
อืม อืม
บอลพอไทยทูไปตามช่องหรือออกคอสด้านข้างนี่หลังก็จะตัดคอยจังหวะตัดเกมจังหวะตัดเพื่อทำลายจังหวะของทีมชาติไทย
อืม
ก็ถือว่าทำได้ดีในระบบนะแล้วก็ไม่ได้ตั้งรับตลอดจะใช้ลักษณะของเกมโต้กลับด้วย
ครับ
การโต้กลับก็มีอยู่2แบบเท่านั้นเองแบบหนึ่งคือเตะไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศหรือว่า ลูก พื้นที่ว่างแล้วก็ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไปเก็บบอล2ถ้าเก็บบอล2ก็ไปเล่นต่อนะฮะกับในส่วนที่2ก็คือใช้ลักษณะของการเลี้ยงทำเกม
อืม อืม
คือเลี้ยงจากแดนตัวเองไปหาดึงพื้นที่คู่ต่อสู้มาเพราะทีมไทยเนี่ยขึ้นลุกเยอะมันก็จะมีพื้นที่ในการที่จะเลี้ยงพื้นหาพื้นที่ในแดนของทีมไทยได้พอเลี้ยงแล้วเนี่ยถ้าแก้ไขสถานการณ์แล้วแทงทะลุตามช่องให้คนอื่นสอดได้ก็ทำถ้าสอดไม่ได้ก็กลับไปรับใหม่
อืม
เล่นด้วยความอดทนนะฮะโค้ช ต้องยอมรับว่าโค้ชในส่วนของเกาหลีใต้ที่เป็นโค้ชของ ทีมสปป.ลาวทำการบ้านได้ดีและนักฟุตบอลของทีมสปป.ลาวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ยกระดับวิธีการเล่นขึ้นมาเล่นตามแท็กติกของโค้ชได้ดีนะฮะเขาเรียกว่าเล่นเพื่อความอดทนในการเจอกับทีมชาติไทยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ
ครับแต่ก็ประเด็นในครั้งนี้ก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะพ่อเขาก็ไม่ได้พูดถึงกันเหมือนกันนะฮะแสดงว่ามันน่าจะมองไปทางอื่นมากกว่าเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเจอกับทีมที่ ranking ไม่ค่อยดีเนี่ยเราก็จะพูดว่าเฮ้ยถ้าเสมอมาประมาทแต่คราวนี้จะไม่มีคำว่าประมาทนะพ่อน้อยมาก
ประมาทไม่ใช่ประมาทฮะภาษาไทยเขาเรียกไม่เป็นสับปะรดฮะ
ครับ <laughs> คือมันเราเอง
เราเองฮะที่ไม่เป็นสับปะรดเราต้องยอมรับหนึ่งคุณภาพนักเตะเหนือกว่าลีกเหนือกว่าวิธีการเหนือกว่าเราจะมาโทษว่าคนนั้นละขาดเกมมาคนนี้ขาดไม่ฮะต้องยอมรับว่าคุณภาพนักเตะเราดีกว่าจริงๆถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีเกมน้อยนะครับได้ลงบ้างไม่ลงบ้างในสโมสรตัวเอง
อืม อืม
แต่มาในระดับแบบนี้เนี่ยนี่พูดกันตรงๆนะครับว่าเราดีกว่าเยอะ
อืม
นะฮะคนไทยพอดีกว่าเยอะไม่ว่าจะชุดไหนก็ตามเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันต้องการรูปทรงที่เล่นฟุตบอลมันคือฟุตบอลน่ะ
อืม
นะฮะหรือว่าทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยก็สามารถพูดได้
โอ้ ยังไหวเหรอพ่อ
ยังไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้มันต้องเป็นอาปะเจือปะเจือแล้วนะพ่อคนละมันไปแล้วเพลงนั้นตอนนี้ต้องไป
<laughs> ต้องอีกใหม่เลยฮะ
เอาใหม่แล้วพ่อนะฮะอาปะเจือดีกว่านะพ่อฮะ
เอาเหรอครับผม ไอผมเป็นคนโบราณเห็นไหมคนโบราณก็ติดเรื่องยุคเก่าสมองก็ไม่ทันเงี้ยยังไงก็ช่วยแนะนำกันมา
ครับ ครับ
ยินดียอมรับหมด
แฟนบอลบอกว่าพอดูเทปนี้แล้วปรับอารมณ์ตามไม่ทันเลยพ่อร้องเพลงเฉยเลยนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ครับ
หลังเกมทีมชาติไทยทีมชาติลาวนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวดูกันทุกพื้นที่เลยพ่อครับ
ครับ
เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเขาก็ตั้งใจดีนะอิชิเขาก็เปลี่ยนทั้งหมดอยากจะเห็นทั้งหมดในความที่คิดว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆแล้วแหละ
คืออิชิอิเชื่อมั่นในแนวทางการเล่นอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับผมอยู่ในติดตามเข้ามาเนี่ยเชื่อในแนวทางแท็กติกการเล่นวิธีการเล่นของเขา แล้วเขาเชื่อว่านักฟุตบอลที่เอาเข้ามาเนี่ยมันสามารถที่จะเล่นกับระบบเขาได้
อืม
เขาเชื่อแบบว่าญี่ปุ่น
อืม
เชื่อญี่ปุ่นเพราะนักบอลญี่ปุ่นเวลาเข้ามาก็เล่นในระบบเขาได้
เล่นได้เลย
หลายๆคนนะฮะในทีมชาติญี่ปุ่นหรือว่าในสโมสรญี่ปุ่นเขาก็เชื่อมั่นในนักบอลไทยเพราะว่าลีกไทยยกระดับมาตรฐาน
เพราะเขาดูทุกนัดเลย
ก็เขาดูตลอดเขาก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าจะใช้ได้
อืม
แต่โลกมันความจริงก็คือความจริง
ครับผม
นะครับก็คือไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มี conductor ไม่มีคนคุมจังหวะนะฮะในเมืองไทยเนี่ยมันจะต้องมีคนที่มีประสบการณ์มีคนคุมจังหวะมีคนสั่งการได้ถ้าจัดกันเองเล่นกันเองแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าวงมันจะแตก
อืม
คือหนึ่งมันข้อผิดพลาดมันไม่มีคนที่จะคอยคุมวิธีการเล่นต่างๆดึงช้าดึงเร็วคนสั่งการมันไม่มีจริงๆในชุดที่ว่าเล่นกับสปป.ลาวก็ต้องยอมรับใครล่ะที่จะเล่นแดนกลางมีใครล่ะที่จะสามารถที่จะสั่งการได้
อืม อืม
นะครับแดนหลังก็อาจจะมีนะครับเพราะว่าพี่ใหญ่อย่างพรรษาแต่พอหลังเกินหลังไปกลางไปหน้าใครสักคนไหม
อืม
ที่จะคุมจังหวะคุมวิธีการช้าเร็วได้พอมันไม่มีปั๊บเนี่ยมันทีมมันละส่ำวิธีการเล่นก็แตกต่างกันออกไปก็เลยทำให้ รู้สึกว่าวิธีการเล่นของน้องๆเนี่ยจะผิดแผกแตกต่างมีข้อผิดพลาดได้ง่ายมากขึ้น กลับไปต้องไปแก้ไขมากขึ้นทีนี้ข้อผิดพลาดเราๆต่างเนี้ยพอผิดพลาดบ่อยๆนะฮะมันก็เลยทำให้คนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเล่นอะไรเล่นสเปซสปะซ้อมกันมาหรือเปล่านี่ใช่ไหมมันก็สามารถที่จะพูดได้นะครับ
อืม อืมอ่ะอย่างประตูเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะแทบจะโอ้แต่ก็มีจังหวะเซฟอยู่นะพ่อกรกฎเนี่ย
ก็มีจังหวะเซฟแล้วก็จังหวะนั้นก็ต้องยอมรับว่ารับไม่ได้หรอกเพราะคนยิงยิงดีมาก
มัน ครับ
นะครับก็ยิงลักษณะลูกมันฮุกอ่ะมันเสียบนะต้องยอมรับว่ายิงดีจริงๆ
ครับ ครึ่งแรกเหมือนจะมีจังหวะที่เขามาด้านขวาพ่อแล้วก็ล้มปัดได้ทีหนึ่ง
ก็ยังเซฟอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้มีระคายเคืองอะไร
อ่า
มีระคายเคืองทีเดียวก็ทำให้ วงแตกทันทีสำเพ็งไหมก็คือเดินไปหนึ่งก็จบเลยทีนี้1-1อันนี้แค่ระคายเคืองแต่ไม่ได้เกี่ยวกับประตูเพราะประตูเขารับไม่ได้จริงๆนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับอ่ะถ้างั้นมาหลังสี่คนเริ่มจากทางซ้ายวันชัยก็ได้ลงเต็มๆเลย
ก็ เป็นดาวรุ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบแบ็กซ้ายที่สูงใหญ่แบบนี้คล่องจังหวะดีนะก็คืออย่างนะฮะแต่เพียงแต่ว่าพอมาเล่นแล้วยังต้องยอมรับว่าพอมาเล่นกับสปป.ลาวยังตอบโจทย์ไม่ได้ดีทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นการผมยังชมนะฮะกับท่านดร.ชาญวิทย์ผลชีวินว่าแบ็กคนนี้เป็นแบ็กที่เติมเกมรุกได้ดี
ครับ อืม อืม
ครอสบอลได้ดีแต่ว่าเล่นกับสปป.ลาวก็ต้องยอมรับไม่เห็นเลย
อืม
ในจังหวะต่างๆก็ถือว่า drop ลงไปเกมรับไม่ต้องถามเพราะว่าเขาไม่ได้บุกมากนะฮะแต่ก็อาจจะมีบางช่วงที่
อืม
มันมีปัญหาบ้างนะครับเพียงแต่ว่าแต่ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ
อืมนะ
แต่เกมรุกมันไม่ดีเท่านั้นเองนะครับ
ครับขวาแล้วพ่อครับนิติพงษ์นะฮะ
ก็ ต้องยอมรับว่ามีความตั้งใจสูงแต่ขาดขาดเกินเกินมันพอบอลเขารับลึกเนี่ย ตัวเองไม่รู้จะทำอะไรไง
อืมเพราะมันก็อยู่ต่ำกว่าด้วยใช่ไหมพ่อ
ขึ้นไปแล้วไปทับลุงรัต
ครับ
นะมันก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นกันยังไงพอลุงรัตก็ไม่ได้หุบในยืนถ่างนอกออกไปเหมือนถ่างขาตลอดเวลามันก็เลยทำให้เขา
อืม อืม ครับ
จะเล่นลำบากนิดหนึ่งนะครับ
อืมแต่ว่าคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับพรรษากับสุพรรณนะ
ก็มีการยืนตำแหน่งผมว่าการขาดการร่วมเร่งมากกว่านะครับนะฮะขาดการร่วมเร่งการสัญญาณเสียงสมาธิอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ถูกตีเสมอได้ลูกที่ถูกตีเสมอก็เป็นข้อผิดพลาดของกองหลังจริงๆนะครับในเรื่องของการสัญญาณสื่อสารไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายรวมทั้งเซนเตอร์รวมทั้งการเก็บบอล2ด้วยนะครับ
อืม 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 แต่มันดันโป๊ะเชะดันยิงแบบโอ้โห10 เต็ม 10ไงพ่อ
ก็เป็นการยิงที่ดีมากนะครับยิงที่ดีมากนะฮะแล้วก็
ครับ อืม
น้องยิงแล้วก็ต้องยอมรับว่าเซอร์ไพรส์ผมมากยิงสวยจริงๆนะครับก็สร้างมูลค่าให้กับตัวเองแล้วก็ทำให้ทีมชาติสปป.ลาวเนี่ยมีความสุขในการเสมอกับทีมชาติไทย
อืม ครับ ครับนะครับอ่ะมาตรงกลางรับกันนิดนึงพ่อฮะ
นะครับ มันรับแค่จริงๆรับคนเดียว
รับคนเดียวเลย
รับคือแวร์เดอร์เชอร์เนี่ยหนูเดี๋ยวต้องสอนอีกเยอะเพราะว่าหนูเล่นฟุตบอลแค่ขวางสนาม
ครับ อืม อืม
บอลทางลึกหนูแทบจะมีแค่ลูกที่ยิงส่งให้เสกสรรลูกนั้นสไลด์
ครับ
คือบอลบิวอัพของหนูเนี่ยเป็นการที่บอลมันแค่บอลมาซ้ายไปขวามาขวามาซ้ายบอลทางลึกไม่มีแล้วก็พอ จังหวะที่กองหลังบิ้วไปคุณแทงกลับมาทะแยงลงต่ำอีกทีนี้มันเลยทำให้บอลช้ามากคือบอลมันฟุตบอลแบบนี้มันต้องมีการลักษณะของจ่าย killer pass เลี้ยงทำเกมไปในแดนรุกบ้างนะฮะทำชิ่งบ้างแต่ไม่มีเลยตอนนี้หนูเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไร มะ
Play safe
play safe เล่นภาษาฟุตบอลเขาเรียกเล่นบอลหน้าเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายอิชิอิถ้าจะเรียกต่อไปต้องแก้ไข
อืม
ถ้าจะเล่นทีมชาติต้องแก้ไขนะฮะ
คือหรือว่าถ้าบอลมันไม่กล้าเสี่ยงบางทีหรือว่ากลัวแบบจ่ายไปเพื่อนไม่วิ่งมันก็มีใช่ไหมพ่อเพราะบางทีมัน
มันจ่ายไปเพื่อไม่ได้วิ่งมาอยู่ที่สมองคนส่ง ส่งแบบไหนส่งยังไงให้ได้เปรียบ
มันถึงมีคำว่าจ่ายบังคับวิ่ง
มันจะมีวิธีการครับฟุตบอลเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะอันนี้ก็ต้องมาสอนกันในเรื่องของส่วนตัว individual play ด้วยวิธีการเล่นเป็นกรุ๊ปนะครับ
เสกสรรนะพ่อฮะ
เสกสรรก็ถือว่าทั้งเกมก็ได้ลูกยิงลูกเดียว
อืม
นะลูกอื่นก็ต้องปิดตาหน่อย
อืม
ก็หนูก็ยังเป็นเด็กนะฮะที่จะต้องคือเล่นอยู่บุรีรัมย์มันลงในนาทีที่ท้ายๆแล้วจังหวะที่เขานำไป 4-5-0 แล้ว
อืม
นะครับมันไม่ได้เคยสร้างมันไม่มีความกดดันไงพอเล่นทีมชาติพอลงแต่ทีแรกมันกดดันตลอดพอเวลามันนานมันเล่นไม่ได้ไง
อืม
พอกดดันก็พยายามที่จะหาวิธีการบางทีมันตันไปหมดแล้วยิ่งเจอรับลึกกลางเข้ามาบีบเร็ววิ่งเร็วไล่เร็วอัดเร็วเนี่ยคิดอะไรไม่ออกเพราะบอลพวกนี้ถ้ารับลึกมันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเล่นด้วยแต่หนูยังไม่ถึงตรงนั้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ในระดับหนึ่งดีกว่านะฮะแต่ต้องไปแก้ไขก็ต้องเรา
อืม อืม
คนเป็นโค้ชก็มีหน้าที่ไปแก้ไขให้เสกสรรนะครับ
อืม อืมขณะที่แนวรุกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเราก็มันพยายามจะช่วยลุ้นนะพ่อว่าเฮ้ยจะลุกยังไงจะเข้ายังไงแต่ว่าเหมือนนักกีฬาก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเข้าไปเจาะยังไงดีอะ
ไม่ใช่คิดไม่ออกเหมือนกันคิดไม่ออกมาก
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็เขาเรียกว่าความคิดมันตัน
อืม
จริงๆแล้วเอกนิษฐ์ไปยืนอยู่ซ้ายนะพิงซ้ายแล้วชิสุพงศ์ผมนึกว่าเอกนิษฐ์มาอยู่ด้านใน
ครับ ใช่พ่อก็เห็นไปอยู่ถ่างอยู่นะ
เพราะถ้าเอกนิษฐ์อยู่ด้านในมันจะช่วย support ทั้งลุงรัตและชิสุพงศ์
ครับ
ในการทำฉากเขาเรียกทำฉากคือทำชิ่งพอชิสุพงศ์เข้ามาปั๊บเนี่ยบอลมันตันหมดเลย
อืม
เพราะว่าในจังหวะที่ปีกเลี้ยงตัดเนี่ย หนึ่งเขาจะก็ต้อง cross อาจจะไปเสาสองเพื่อให้สอดไปเหมือนกับจังหวะลุงรัตเคยเลี้ยงตัดมาแล้วก็ตัดไปให้ในครึ่งแรกแล้วเอกนิษฐ์นะหม่งไม่เข้าเองไอ้ลูกตัดแบบนี้นะฮะเขาจะปิดทางลึกแล้วมันต้องมีคนมาทำชิ่งนะฮะมาทำชิ่งเพื่อทำฉากในการที่จะให้ปีกได้เล่นในลักษณะของการบอลสองต่อไปมันลูกนี้ขออนุญาตนะรายละเอียดบางทีพูดไปแฟนๆอาจจะเข้าใจเนาะยากหน่อยพอดีมันไม่มีกระดานมันก็เลยทำให้
อืม
ฟุตบอลในระหว่างปีกซ้ายกับขวาเนี่ยมันบอลหน้าเดียว
อืม
บอลหน้าเดียวคือโยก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 แล้วโยกโยกไปได้เอาส่งคืนหลังเอ้าโยกโยกโยกอันนี้มันก็เลยทำให้คนมีความรู้สึกไม่ประทับใจ
อืม อืม
นะฮะเรื่องนี้มันเกิดจาก group tactic เกิดจากวิธีการเล่นจากรูปแบบนะฮะที่โค้ชจะต้องไปบอกนะฮะนักฟุตบอลว่าคุณ เลี้ยงมาแบบนี้จะต้องทำอะไรแล้วโดยเฉพาะข้างหน้าจะต้องทำอะไร
ครับ
นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าปีกไก่เหล้าแดงมีปัญหาทั้งคู่ซ้ายและขวา
ครับนะฮะโอ้อันนี้ก็ต้องบอกนะเพราะว่ามีครั้งหนึ่งพ่อก็เคยบอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยโค้ชเขาบอกมาแต่ว่ามันก็ต้องการจากตัวเองด้วยเหมือนกัน
นะครับ ฟุตบอลแบบนี้เนี่ยเป็นฟุตบอลรับลึกความสามารถเฉพาะตัวสำคัญมาก
ครับ
แล้วก็การแทงบอลยัดไม่มีเลยบอลยัดนี่ให้ศูนย์หน้าไม่มีเลยอาจจะเป็นเพราะศูนย์หน้าวิ่งคือศูนย์หน้าเนี่ยธีรศักดิ์วิ่งลายผิดหมดเลย
อืม อืม
ทุกลายที่วิ่งมาเจอบอลรับลึกเนี่ย หนูวิ่งไม่ถูกหลักอ่ะถ้าวิ่งถูกหลักมันจะทำให้ฟุตบอลมันจะโฟขึ้น
อืม
หนูวิ่งไม่ถูกหลักคือที่ไม่ถูกหลักก็วิ่งทางขนานอย่างเดียวคอยจ๊อกจ๊อกไปทางนี้เอาไม่ได้กลับมาจ๊อกนี้ ต้องทางนี้ก็ต้องสอนนะฮะต้องสอนต้องบอกเขาว่ามันวิ่งถ้าเจอบอลรับลึกแบบนี้ในย่านอาเซียนเนี่ยคุณต้องเล่นแบบไหน
อืม
เพราะเขาเคยเจอแต่บอลลักษณะที่มันเปิดไง
ครับ
ทีมที่แข็งกว่ามันเปิดเพราะเปิดมีพื้นที่เขาวิ่งทางลึกได้
อืม
นะครับแต่พอมาเจอรับลึกเนี่ยมันตันไปหมดซ้ายก็ตันขวาก็ตันเขาเลยมันแต่มันมีวิธีการเล่นนะฮะ
สามารถวิ่งม้วนปุ๊บแล้วพุ่งได้ไหมพ่อ
บางทีมันจะเป็นก็ถ้าม้วนมาเนี่ยบอลรับลึกมันจะทับคู่ลายอีก
ทับอีก
มันจะต้องเขาเรียกวิ่งแบบลักษณะแบบ เป็นกันไกลขึ้นลง
ซิกแซกเหรอพ่อฮะ
ไม่ฮะขึ้นสิคำว่าซิกแซกไม่มันเป็นกันแล้วก็คือยืนอยู่บนวิ่งลงต่ำแล้วม้วนไปบน
อ่า
นะฮะวิ่งอยู่บนมาทำฉากนะฮะทำคำว่าทำฉากคือทำชิ่งนะฮะล้มม้วนไปที่ว่างแล้วกลับมาอีกที่แม่รายละเอียดมันเยอะนะฮะต้องฟังต่อเนื่องนะครับ
ครับ แต่ซึ่งพอมันทุกหนึ่งคนไม่ขยับขวาไม่ขยับซ้ายไม่ขยับมันก็กลายเป็นภาพรวมกลายเป็นว่าเจาะไม่ได้
เจาะไม่ได้ด้วยเหตุผลว่ามันไม่มีการขยายเนี่ยเราเรียกว่าขยับนะพอขยับปั๊บเนี่ยมันจะมีพื้นที่แล้วมันจะสอดไปเล่นได้อันนี้ลูกสอดไปเล่นเนี่ย
อืม
third man running ไม่มีการสอดมันไม่มี และอย่างแถวมิดฟิลด์ก็ยืนมองอย่างเดียวบางทีเนี่ยแถวมิดฟิลด์มันต้องสอดเข้าไปในทางลึกบ้างไม่ใช่ให้ข้างหน้าอย่างเดียวแต่อีกอย่างข้างหน้ามันก็ไม่ขยายอีก
อืม อืม
นะฮะเท่ากับว่ามันตันไม่หมดเลย
อืม
นะฮะมันตันไปหมดเลยก็ต้องเอาอะไรที่มันออกจากหัวให้มันหายตันหน่อย
ครับเพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าอย่างที่เราคุยกันว่าเอ้ยเราเจอสปป.ลาวตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีฟีฟ่าเดย์แล้วมันก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้ทดสอบเกมบุก
นะฮะ ก็เราก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีได้ทดสอบนะฮะเกมบุกมันคือเขาเรียกว่าทดสอบการสร้างสถานการณ์ในการโจมตี
อืม อืม
ว่าคุณทำได้ไหมสไตล์การเล่นวิธีการบิวอัพเจอบอลรับลึกที่เราวิเคราะห์อยู่แล้วว่าคุณจะทำยังไงจะเจาะทีมรับลึกแบบนี้
อืม
นะครับคุณทำได้ขนาดไหนวิธีคิดของคุณเป็นยังไง
อืม อืม
การสร้างสรรค์เกมของแต่ละคนเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่อิชิอิจะเห็นนักฟุตบอลทั้งหมดแล้วมาคัดเลือกเข้าสู่ในระบบ AFF
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ก็คือมันก็จะมาตรงกับคอนเซปต์เพราะว่าการที่เราจะไปเล่นใน AFF เนี่ยนะฮะมันก็จะเจอทีมตั้งรับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาดู
ก็มีตั้งรับบ้างนะครับอย่างเจอตีมอร์เนี่ยไปเยือนเนี่ยตั้งรับแน่นอนนะฮะนะคราวนี้ก็ต้องดูว่าวิธีการอย่างนี้จะเอาใครมายืนนะครับ
ครับ ครับ อืม
พอเราเจอมาเล
ครับ
นะฮะอาจจะไม่รับมากเพราะว่ามาเลก็เราก็สูสี
ครับ
เจอสิงคโปร์อาจจะมีรับบ้างนะเพราะสิงคโปร์ก็ต้องยอมรับด้วยศักยภาพเขาก็รับเพราะเหตุผลว่าตัวอิกฟันฟันดี้ตระกูลฟันดี้ไม่ได้ไปเลยนะคราวนี้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมาเจอ
อืม อืม ครับครับ
กัมพูชาอันนี้รับแน่นอนอันนี้คุณจะเจาะเขาแบบไหนยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่อิชิจะต้องคิดนะครับนะเพราะว่า
ครับ อืม อืม
คิดแล้วจะเลือกนักฟุตบอลอย่างไรเนี่ยในกล่องของอิชิเขามีอยู่แล้วจะเลือกใครนะนักบอลแกนหลักมันมีอยู่แล้วแต่คราวนี้เขาก็เห็นมากขึ้นเพียงแต่ว่าเล่นกับสปป.ลาวเนี่ยไม่ได้ดังใจพี่น้องแฟนฟุตบอลชาวไทย
อืม ครับ อืม
นะแล้วก็มีการติติงกันเยอะอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเทคนิคของผมเองก็ต้องน้อมรับเลยแหละนะฮะแล้วก็รวมทั้งโค้ชเนี่ยก็ต้องรับเยอะหน่อยนะฮะนักฟุตบอลก็ต้องรับตามไปตามลำดับขั้นตอนนะครับฝ่ายสมาคมก็ในฝ่ายฟุตบอลเนี่ยโดยผมเองก็ต้องรับเยอะมากที่สุด
อืม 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 อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นขั้นตอนเรายินดีครับ แล้วเราจะนำข้อมูลที่ท่านติติงต่างๆเนี่ยไปแก้ไขเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลชาวไทยจริงๆนะครับตอนนี้ยอมรับว่าการที่ท่านพูดมาเป็นสิ่งที่ท่านจะได้ระบายไงบางทีคนไม่ระบายมันโทษนะฮะมันตันท่านทุกคนระบายให้เต็มที่เรายินดีฮะยินดีนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่พ่อบอกว่าอีกเดือนหนึ่งไม่ใช่นะพ่อ
ไม่ถึงเหรอ
8แข่งแล้วพ่อ
ใช่เนี่ยผมลืมไป
8 ธันวา
ผมก็ต้องไปเขาด้วยไปดู
ครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต้องเก็บตัวก่อนละ
<laughs> ต้องเก็บตัวก่อนประมาณสักเกือบอาทิตย์ครับนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมลีกเนี่ยอีกสัก 3-4 เกมไม่เกินนี้อยู่แล้ว
ตอนนี้ลีกเนี่ย บอกไปเลยว่า ละไปเลยเพราะว่าคนที่จะเล่นลีกก็เล่นไปคนที่ติดก็มาติด
แยกไปเลย
แยกอันนี้แยกเลยฮะ
เพราะว่าล่าสุดนะครับกองหลัง number one ในยุคอิชิตอนนี้เอเลียส ดอเลาะมาไม่ได้เหมือนกัน
ถูกต้องฮะมาไม่ได้เพราะว่าติดบอลลีก
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องมาหาแล้วว่าใครก็สุพรรณเนี่ย กับพรรษาเนี่ยน่าจะอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าก็เหลือเพราะว่าพรรษาอยู่บุรีรัมย์ก็ไม่ลงบุรีรัมย์ก็อาจจะปล่อยมาให้
ครับ ครับ
สุพรรณอยู่บีจีทุกวันนี้ก็บียู
ครับ
ก็ไม่ได้ลงเพราะทอมเบียร์อยู่เล่นอยู่
ครับ ครับ
ก็ไม่ค่อยได้ลงก็สามารถที่อาจจะเอามาได้อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ต้องดูอิชิเขาคงรู้แล้วว่าจะทำแบบไหนยังไง
ครับแต่ถ้าจะถามกันตรงๆได้ไหมพ่อฮะ
นะครับ ได้ครับ
ถามตรงๆทีม
ถามแบบอย่าให้ตกงานนะ
ครับผมนะฮะต้องบอกเลยเพราะว่าถามตรงๆทีมชาติไทยชุดหลักกับชุดที่เราเตรียมกันตรงนี้เนี่ยมันยังมีช่องว่างเยอะไหมพ่อ
ครับ ก็ มีช่องว่างแบบว่างว่าง
<laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้อง
ก็ต้องแก้ไขครับ
แก้ไข
เป็นหน้าที่แก้ไขฮะนะครับทุกอย่างนั้นแน่นอนว่าในรอบหลายปีตั้งแต่อิชิอิคุมานะฮะเป็นแมตช์หนึ่งที่ทุกคนมีการคาดหวังและทำไม่ได้ดังเป้าก็คือแมตช์สปป.ลาวแต่ถ้ามุมกลับก็สปป.ลาวก็เตรียมงานเขาเรียกว่าเตรียมทีมมาดี
ครับ
นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเล่นกับทีมชาติไทยเรามองในมุม2มุมนะครับแต่มุมที่คาดหวังเนี่ยมันมีเยอะมากกว่าก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งหรือเป็นเกมเกมหนึ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับอิชิอิเพื่อจะพัฒนาตัวเองในการที่จะวางแผนในการที่จะดึงนักเตะพัฒนาวิธีการเล่นต่อไปนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราจะได้
ครับ ครับ
เห็นกระจกส่องมาแล้วก็เห็นเงาตัวเองว่ามันเป็นแบบไหนยังไงเพื่อเอามาแก้ไขฮะทุกอย่างนี้เราทำเพื่อการแก้ไขนะครับแต่แฟนบอลเนี่ยพูดได้เต็มที่นะครับเพราะว่าท่านเป็น
ครับ ครับ
เจ้าของทีมนะครับเป็นคนไทยทั้งประเทศก็ติติงรักผมรู้ว่ารักทุกท่านแหละนะครับเพียงพอรักมากไม่ได้ดังใจก็ระบายซะหน่อย
ซึ่งจริงๆแล้วเท่าที่อ่านคอมเมนต์มาเนี่ยก็คิดว่าทุกคนเข้าใจเหตุผลทุกอย่างเพียงแต่ว่ามัน
ครับ แต่เข้าใจแต่ขอพูดหน่อย
แต่มันไม่โอเคไงเข้าใจแต่มันไม่โอเค
ก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถคิดได้ต้องก็เป็นอย่างนั้นแหละเข้าใจแต่ไม่โอเคก็พูดเลยครับอยากว่าอะไรตามอะไรเนี่ยพูดมาเลยเราจะได้เก็บข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาแก้ไข
ครับ
นะครับแต่อีกเขาโชคดีอย่างนะ
ครับ
หนึ่งฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
<laughs> เขาไม่สด
ไม่เล่นโซเชียลภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
นะฮะฉะนั้นไม่เล่นโซเชียลไม่รู้อะไรเอาแท็กติกเอาวิธีการเอาเขาเรียกเอาเนื้องานตัดสิน
ครับ
ถ้าไม่ได้ ก
ก็ว่ากัน
็ เป็นไปตามวิถีทางของฟุตบอลเท่านั้นเองนะครับ
ครับนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็น AFF ยาวตลอดทั้งเดือนธันวาเลย
ใช่ครับรักนะครับรักทุกคนครับ
นะครับ ครับ อ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ มาแล้วทริป VIP สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดี เที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษ และเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอน กินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน พร้อมออกเดินทาง 6-14 มีนาคม 68 สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด